FUTSAL ADDICT กับเรื่องราวของทีมชาติไทยนะครับวันนี้จะพาท่านผู้ชมไปนั่งทบทวนนะครับเส้นทางแล้วก็ความยากง่ายเนี่ยต้องบอกว่าฟุตซอลโลกในปี สองพันสิบหก ถือเป็นฟุตซอลโลกที่ดีที่สุดของทีมชาติไทยครับก่อนจะไปดูเหตุผลต่างๆคลิปนี้ครับสนับสนุนโดยเครื่องดื่มตาช้างนะครับคอบอลคอช้างคอเดียวกันครับ ทำไมฟุตซอลโลกในปี สองพันสิบหก นะครับถึงถูกยกให้เป็นครั้งที่ดีที่สุดของทีมชาติไทยครับมีปัจจัยหลายอย่างนะครับอย่างแรกเลยก็คือต้องเท้าความไปก่อนเอ่อในครั้งนี้เนี่ยต้องบอกว่ามีปัญหากันพอสมควรนะครับไทยเนี่ยในรอบคัดเลือกใช้วิกเตอร์เฮอร์แมนนะครับเป็นกุนซือแล้วก็พาทีมเนี่ยทะลุไปจนถึงรอบรองชนะเลิศแต่พอจะถึงทัวร์นาเมนต์ชิงแชมป์โลกจริงๆครับวิกเตอร์เฮอร์แมนกลับแยกทางกับทีมชาติไทยนะครับด้วยเหตุผลใดๆก็ตามมันทำให้ไทยเนี่ยเจอกับปัญหาเลยครับกับการที่จะเตรียมทีมชาตินะครับเพราะว่ามีเวลาอีกแค่สองเดือนเท่านั้นซึ่งตอนนั้นเนี่ยจะเอาปูปิสกลับมาทำทีมก็ไม่ทันแล้วเพราะว่าเขาติดภารกิจกับทีมชาติอุซเบกิสถานอยู่นะครับก็เหลือโค้ชอยู่หนึ่งคนครับที่ไม่ประสบความสำเร็จนะครับในการพาทีมญี่ปุ่นผ่านเข้าสู่รอบสุดท้ายในฟุตซอลโลกคือมิเกลโรดริโก้นะครับซึ่งมิเกลเนี่ยคุมทีมชาติญี่ปุ่นมาอย่างยาวนานแล้วก็คุ้นเคยกับการเจอกับนักเตะไทยเป็นอย่างดีครับทางทีมงานสมาคมก็เลยไปดึงโค้ชมิเกลโรดริโก้นะครับเข้ามาคุมทีมด้วยสัญญาระยะสั้นหนึ่งปีก่อนนะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยเข้ามาก็ในเดือนกรกฎาคมแล้วแล้วจะแข่งขันกันในเดือนกันยายนนะครับถือว่ามีเวลาเตรียมทีมน้อยมากๆเลยทีเดียวนะครับพอมีปัญหาแบบนี้นะครับการเตรียมทีมมีเวลาน้อยก็ต้องใช้ผู้เล่นกลุ่มเดิมๆกลุ่มหลักๆกลุ่มมีประสบการณ์ไปก่อนก็ชุดนี้เนี่ยก็นำโดย สิบสี่ ผู้เล่นนะครับคณิสรผู้พันคณวุฒิหานคำพาเฉลิมศรีพ่วงศรีครับสามผู้รักษาประตูกองหลังมีเลิศชายอิสราสวิภากรนะครับพรมงคลศรีทรัพย์แสงณัฐพลสุทธิโรจน์ตัวริมเส้นมีกฤษดาวงแก้วอภิวัฒน์แจ่มเจริญณัฐวุฒิหมัดยลานจิรวัฒน์สอนวิเชียรวิวัฒน์ไทยเจริญแล้วก็ไตรรงค์เพชรเทียมนะครับส่วนหน้าเป้าสองคนเป็น สุบุตรเถื่อนกลางกับเจษฎาชูเดชนะครับพอเข้าสู่ทัวร์นาเมนต์นะครับมีการจับฉลากเกิดขึ้นไทยก็ถูกจับอยู่ในสาย บี ร่วมกับรัสเซียคิวบาและก็อียิปต์นะครับซึ่งเป็นสามทีมจากสามทวีปเลยที่ต้องบอกว่าค่อนข้างแข็งแกร่งนะครับนัดแรกของไทยเจอกับรัสเซียครับนัดนี้สนุกมากๆแฟนบอลไทยหลายคนนะครับตื่นเช้ามาดูเพราะว่าช่วงเวลาเนี่ยมันคาบเกี่ยวกับตอนเช้าของไทยพอดีเกมนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่ารัสเซียเนี่ยนำก่อนสองประตูต่อศูนย์นะครับแต่ว่าไทยเนี่ยมันยิงตีตื้นเสมออยู่ สี่สี่ ได้นะครับแต่หลังจากนั้นเนี่ย ต้องบอกว่าด้วยความที่ประสบการณ์ของผู้เล่นรัสเซียดีกว่าแล้วก็ลูกสูตรอะไรต่างๆของผู้เล่นรัสเซียเนี่ยมีมากกว่านะครับก็จบเกมนี้ไทยแพ้ไปสี่ประตูต่อหกแต่แพ้ด้วยรอยยิ้ม นักเตะหลายคนนะครับฟอร์มดีจัดๆเลยนะครับสุภวุฒิเถื่อนกลางจิรวัฒน์สอนวิเชียรนะครับอภิวัฒน์แจ่มเจริญรวมไปถึงเจษฎาชูเดชที่ทำประตูได้ในเกมนี้ต้องบอกว่าหลายคนเนี่ย ฟอร์มกำลังพีคเลยแล้วก็ทำให้เกมต่อไปเนี่ยมีความมั่นใจมากขึ้นโค้ชมิเกลเริ่มที่จะเรียนรู้ในช่วงเวลาสั้นๆนะครับว่านักเตะไทยเนี่ยมีศักยภาพเกมต่อมาเนี่ยเจอกับคิวบาแน่นอนครับไทยแพ้มาเกมแรกไม่สามารถแพ้ได้อีกแล้วนะครับเพราะว่าโอกาสในการตกรอบจะสูงมากด้วยความที่นักเตะอย่างที่บอกครับมั่นใจกำลังพีคก็พลิกสถานการณ์นะครับกลับมายิงประตูแบบรัวๆๆเลยนะครับสุดท้ายเนี่ยจบเกมด้วยชัยชนะไปแปดประตูต่อห้านะครับทำให้เก็บชัยชนะนัดแรกของทัวร์นาเมนต์ได้นะครับหลังจากนั้นเนี่ยนัดสุดท้ายนัดชี้ชะตาครับไทยง่ายๆเลยครับเล่นแค่เสมอก็จะเข้าสู่รอบที่สองนะครับรอบสิบหกทีมสุดท้ายได้นะครับซึ่งต้องบอกว่าการเจอกับอียิปต์เนี่ยก็บอกว่าไม่ใช่งานง่ายนะครับเราไม่รู้ฟุตซอลของแอฟริกาว่าจะดีมากน้อยขนาดไหนนะครับก็เป็นผู้เล่นอียิปต์นะครับทำเข้าประตูตัวเองลูกหนึ่งแล้วก็จิรวัฒน์สอนวิเชียรมายิงปิดท้ายทำให้ไทยเนี่ยเก็บหกคะแนนนะครับจากสามเกมเป็นชัยชนะสองนัดติดกันในรอบแรกครั้งแรกนะครับถือว่าเป็นประวัติศาสตร์หน้าใหม่ของฟุตซอลไทยเลยพอผ่านเข้าสู่รอบสิบหกทีมสุดท้ายเนี่ย ต้องบอกก่อนเลยว่าด้วยการที่เป็นอันดับสองนะครับก็ไปเจอกับอาเซอร์ไบจันนะครับอาเซอร์ไบจันเนี่ยจบรอบแรกในกลุ่ม F นะครับเป็นอันดับสองรองจากสเปนนะครับเกมกับอาเซอร์ไบจันเนี่ยต้องบอกว่าเป็นเกมที่ เอ่อสุดไม่หนึ่งเกมสำหรับฟุตซอลโลกของไทยนะครับเล่นกันได้อย่างสูสียิงประตูผัดกันนำผัดกันตามอย่างสนุกเลยทีเดียวนะครับแล้วในช่วงเวลาในเกมเนี่ยไทยพยายามรักษาสกอร์นะครับแล้วก็นำอยู่เจ็ดประตูต่อหกนะครับแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยมาเสียประตูตีเสมอในช่วงก่อนหมดเวลาไม่นานครับก็ทำให้ต้องต่อเวลาพิเศษออกไปซึ่งในช่วงต่อเวลาพิเศษไทยหมดแรงแล้วครับนักเตะอาเซอร์ไบจันเป็นผู้เล่นบราซิลส่วนใหญ่ก็ใช้ความสามารถเฉพาะตัวแล้วก็รวมไปถึงไทยเล่น power play แล้วแล้วพลาดกันเยอะนะครับก็ทำให้โดนยิงเพิ่มไปจบเกมไทยแพ้ไป สิบสาม ประตูต่อแปดใครได้นั่งชมถ่ายทอดสดณเวลานั้นเนี่ยต้องบอกว่าไทยเล่นได้อย่างสนุกแล้วก็สูสีกับอาเซอร์ไบจันเลยทีเดียวนะครับก็ชวดโอกาสในการผ่านเข้าสู่รอบแปดทีมสุดท้ายครั้งแรกของไทยไปนะครับซึ่งพอจบทัวร์นาเมนต์นะครับแฟนฟุตซอลไทยต่างชื่นชมแท็กติกแล้วก็วิธีการของโค้ชมิเกลโรดริโก้ครับมีสถิติเกิดขึ้นมากมายในฟุตซอลโลกหนนี้นะครับโค้ชมิเกลพาทีมชนะสองนัดเป็นครั้งแรกนะครับไทยผ่านเข้าสู่รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายเป็นครั้งที่สองนะครับรวมไปถึงประตูสุดสวยของสุภวุฒิเถื่อนกลางนะครับถูกโหวตให้เป็นประตูยอดเยี่ยมของทัวร์นาเมนต์นะครับในนัดที่พบกับคิวบานะครับถ้าไปเปรียบเทียบกับปี สองพันสิบสอง นะครับสถิติอาจจะใกล้กันนะครับผ่านเข้าสู่รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายเหมือนกันแต่ว่าวิธีการแนวทางความสมดุลในเกมสถิติที่เกิดขึ้นมันแตกต่างจากครั้ง สองพันสิบสอง นะครับที่เราชนะนัดเดียวแล้วก็ต้องไปลุ้นให้หมู่เกาะโซโลมอนชนะคู่แข่งมันก็เลยทำให้ครั้งนั้นเนี่ยเราเข้ารอบแบบต้องอาศัยดวงนิดนึงครับแต่ครั้งนี้เนี่ยเราเข้ารอบด้วยการเป็นอันดับสองของกลุ่มถือว่าเป็นการคว้าอันดับสองครั้งแรกในรอบแบ่งกลุ่มของทีมชาติไทยเลยนะครับและนั่นก็เป็นฟุตซอลโลกที่ดีที่สุดของไทยนะครับก็เกิดขึ้นในปี ส องพันสิบหก ไม่ไกลไม่ไกลครั้งที่แล้วนี่เองนะครับก็ต้องติดตามนะครับว่าทีมฟุตซอลไทยจะพีคขนาดไหนในฟุตซอลโลกครั้งต่อไปนะครับขอบคุณเครื่องดื่มตาช้างด้วยที่สนับสนุนให้เกิดคลิปนี้ขึ้นครับแล้วก็พบกันได้ใหม่นะครับกับเรื่องราวพิเศษของวงการฟุตซอลแบบนี้ที่จะมาฝากกันกับ Futsal Addict อย่าลืมกดไลค์เพจนะครับแล้วก็กด Subscribe ในช่อง GOAT TV ด้วยครับ